พาคังแฮ อ๋อแม่งเอ้ยเจ็บชะมัดให้ตายเถอะ ฉันจะให้เวลาแกได้สูบบุหรี่เป็นครั้งสุดท้าย อ๋อขอบคุณ ช่วยส่งน้องชายฉันไปในดอกเดียวด้วยนะ ได้อยู่แล้ว น้องชายโทษนะ ถุยรู้แล้วนะไอเวรเอ้ยแกก็แค่ทำในสิ่งที่แกพูดไม่ใช่หรือไง ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความโกรธและความสิ้นหวังแน่นอนว่าฉันยังคงติดอยู่กับมัน มวยคือทุกอย่างสำหรับฉัน ฉันมีทุกอย่างทั้งความสูงพลังหมัดและโชควาสนา ในโรงเรียนมัธยมปลายฉันถูกเรียกว่าความหวังแห่งวงการมวย แต่ฉันกลับไม่สามารถเพิกเฉยต่อสิ่งยั่วยุที่เข้ามาหาฉันได้เพราะความเลื่อนลอยในวัยเยาว์ ฉันถูกบอกว่าฉันไม่สามารถชกมวยได้อีกต่อไปและก็ได้จบลงกับเส้นทางนี้ มันจะต้องมีสักวิธีที่จะช่วยให้ฉันสามารถกลับมาได้อย่างน้อยที่สุดก็ขอเป็นวิธีที่ช่วยให้ฉันได้กลับมามีชีวิตในฐานะนักมวยได้อีกครั้ง มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาเสียใจตอนนี้แต่ ต่อให้เพียงครั้งเดียว ฉันก็อยากกลับมาชกมวยให้ได้อีกครั้ง โคตรไร้ประโยชน์เลยวะ ฉันละอายจริงๆที่ต้องมาเป็นนักมวยฝึกหัดเหมือนกับนาย เอ้ยคาวลี่ตื่นสักทีสิ เอ้ยคาลี่เวนเอ้ยนี่เขาตายแล้วเหรอ เวนเอ้ยจะตายก็ตายไปอย่าไปสนใจเลย นะนั่นใครกันนะ เอ๊ะไปกันเถอะ ชื่อของฉันคือ ไปเร็วพวก อ๋ออ๋อ นี่มันเรื่องอะไรกันฉะฉันตายจากการถูกแทงไปแล้วแน่ๆไม่ใช่เหรอ คาวลี่ใครกันล่ะเนี่ย ไม่กี่วันต่อมา ผู้ที่แพ้จากการแข่งขันจะถูกส่งไปที่เหมือง แน่นอนว่าหากพวกนายชนะก็จะยังอยู่ที่นี่ต่อได้ในสำนักมวยฝึกหัดออกัสแห่งนี้ ถ้าพวกนายไม่อยากไปที่เหมืองก็จงฝึกให้หนักไปข้างซะ ผู้ฝึกสอนนิกชา ตั้งใจฟังคู่ที่ฉันจะจับให้พวกนายเอาไว้ให้ดี เฮอร์เลสกับโมลอสอันดากับไบซาน ฮิโซกับดาเมียน และสมิธกับคาวลี่ ผู้ที่ถูกเลือกตอนนี้จะมีการแข่งขันกันในอีกหนึ่งสัปดาห์ ฮิฮิฮิแจ๋ว หัวหน้าคุณกำลังบอกให้พวกเราออกไปตายเหรอ เขาจงใจเลือกผู้ที่ด้อยกับผู้ที่เหนือกว่าออกมา เหมืองเป็นสถานที่ที่อันตรายสำหรับผู้คนนับไม่ถ้วนสำหรับผู้คนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุหรือไม่ว่าจะเป็นโรคปอดก็ตามและสภาพแวดล้อมก็ยังเลวร้ายยิ่งกว่านั้นไปอีกด้วย ฉันจะต้องหลีกหนีไปจากมันไม่ว่าจะต้องจ่ายด้วยอะไรก็ตาม และคาวลี่ เออเออ ตามฉันมาฉันมีบางอย่างจะขอให้นายทำเป็นการส่วนตัว เฮ้เจ้านั่นได้รับการปฏิบัติไม่เหมือนใครอีกแล้วเหรอ เป็นแค่เจ้าโง่ที่แม้แต่การฝึกก็ยังตามไม่ทันแท้ๆ ฉันได้ส่งชื่อของนายให้กับเจ้าของได้ปลดปล่อยนายแล้ว เหรอครับ ฉันเงียบสงบจนน่าตกใจเลยฮะ ฉันไม่ใช่แม้แต่นักมวยสิ่งปลูกสร้างก็มีอยู่หลังเล็กๆการปล่อยให้ฉันไปที่เหมืองก็เหมือนการปล่อยให้ฉันไปตายอย่างช้าๆก็นะด้วยร่างกายแบบนี้ไม่ถึงปีก็คงได้ตายเหมือนกัน เดี๋ยวฉันจะแนะนำเจ้าของที่ขายนายให้กับ master คนอื่นเอง การแข่งอีกหนึ่งสัปดาห์ผมจะไป นี่นายเอาจริงเหรอคาลี่ ถ้าเป็นปกตินายก็คงร้องไห้ไม่ก็คร่ำครวญไปแล้ว ท่านผู้ฝึกสอนผมจะต้องเป็นนักมวยให้ได้ <laughs> ถ้าตัดสินใจแบบนี้แล้วฉันก็คงไม่ต้องพูดอะไรอีกถ้านายเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็มาได้ทุกเมื่อ นายคือคาวลี่จริงๆงั้นเหรอ ก็ต้องไม่อยู่แล้ว จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ฉันผู้เคยเป็นอันธพาลบนโลกที่มีชื่อว่าผาคันแท้ ได้รับชีวิตใหม่อีกครั้งชีวิตที่สองในฐานะของเด็กชายที่มีชื่อว่าคาวลี่ ได้โอกาสกลับมาชกมวยอีกครั้ง แต่ร่างนี้เป็นร่างที่บอบบางความแข็งแกร่งไม่เพียงพอและแม้แต่กระดูกที่สามารถหักได้ทุกเมื่อ นี่เองเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมเนี่ย นอกจากนี้ดูเหมือนว่าคาวลี่จะถูกกลั่นแกล้งมามากมาย คงเป็นเพราะร่างกายที่อ่อนแอนี้ไม่ได้รับการเหลียวแล ทำไมฉันถึงได้รับโอกาสครั้งที่สองในร่างนี้กันล่ะ เฮ้ยเจ้าขาวลี่ ในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ฉันเหรอไม่เคยชอบแกเลยวะไอ้สารเวนเรื่องผู้ฝึกสอนที่ชอบยกเว้นให้มันก็น่ารำคาญไม่แพ้กัน อะไรมันอยากจะอวดที่พ่อของมันเป็นแชมป์หรือไง มันควรจะตายไปตั้งนานแล้วอ่อนแอแบบนี้มันมีค่าตรงไหนกัน <laughs> น่าสงสาร โอ้ปกติโดนทุบจนเละตุ้มเป๊ะแต่ตอนนี้ยืนหยัดขึ้นมาได้อีกอยู่งั้นเหรอ เจ้าของร่างนี้นี่น่าสมเพชจริงๆ <laughs> ฉันต้องทนเห็นหน้าแกแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นแหละ <laughs> ก็ใช่เพราะเดี๋ยวแกก็ต้องถูกลากลงไปเหมืองแล้วไม่ใช่หรือไง อ๋อไอ้เวรนี่ หมัดใหญ่ๆแบบนั้นด้วยร่างกายนี้มันเป็นไปไม่ได้นะ จะเอายังไงดี หืม หมัดมัน ช้าลง ยะกระจกเงาหมื่นภูผา ชะฉันหลบมันได้เหรอ อ๋อนั่นมันอะไรของเจ้าเด็กนั่น เฮ้ยปากดีนักนะ มันไม่ใช่ภาพลวงตา และเด่นชัด วิถีทางของมัน และ ตำแหน่งที่การตกลง หน่อยแน่แก อึก ไงแกนี่มันไม่มีอะไรจนน่าตกใจจริงๆ เออเออสวยละ เฮ้ออวดดีไม่มีใครเหมือนจริงๆไปเถอะ <laughs> ฟู <laughs> ทำไมฉันไม่เห็นมันจนมาถึงตอนนี้นะ สิ่งที่สำคัญพอๆกับน้ำหนักตัวในการชกมวย คือการประสานงานระหว่างตาและมือและปฏิกิริยาตอบสนอง การประสานงานกันของตาและมือที่สามารถมองเห็นเม็ดทรายแต่ละเม็ดที่ตกลงมาและติดตามความเคลื่อนไหวของมัน รวมถึงปฏิกิริยาตอบสนองในการหลบมันทั้งหมด ฉันเองก็มีมุมที่มีประโยชน์เหมือนกันนี่นะว่าไหม อืมฉันจะไม่ไปที่เหมือง ฉันจะต้องชนะ ฉันจะต้องรอดจากการแข่งขันครั้งนี้